เรือจะ เอาว่าต่อไป
กราบเท้า
เอาลูกเล็กวันเรียนสือเก่งลูกจ้า
หลวง พ่อที่เคารพอย่างสูง
เนื้อเก่งมากลูก
วันหนึ่ง หนูกับน้องๆจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย
นี่
เสร็จแล้วก็เปิดเทปเสียงธรรมของหลวงพ่อฟังในยามค่ำ
เออจ้า
ฟังแล้วก็นั่งเจริญพระกรรมฐานปรากฏสุขกายสบายใจ แต่ที่แปลกใจก็คือว่า แจกันกับกระถางธูปห่างไกลกันมาก ผลปรากฏลืมตามาแล้วไฟไหม้แจกันไปหนึ่งช่อ ลูกตกใจเป็นอย่างมาก
เออจ้า
ไม่ทราบว่าลูกมีความผิดพลาดต่อหลวงพ่อประการใดขอหลวงพ่อชี้แนะและแก้ไขอโหสิกรรมให้ด้วยเถิดเจ้าค่ะ
ไม่ผิดไม่ผิดลูกเอ้ย
ไม่ผิดอะไรนะไม่เป็นหนึ่งแจกันนะหลวงพ่อนะ
ก็ ถ้ามันผิดก็ไม่ไหม้สิ
อ๋ออย่างนี้เรียกว่าถูกเหรอ
ก็ถูก
เข้าใจตอบนะ
ก็ไฟ ไฟกับดอกไม้มันใกล้กันก็มันถูกกันถึงได้ไหม้
อ๋อถ้าผิดถ้าผิดแปลว่าไม่ไหม้งั้นนะ
นี่แหละยำนะ ขนาดครูบาอาจารย์คนยังไม่รู้เรื่องผิดก็อยู่ห่างกันดิ มันผิดไม่เป็นไรนะ
ครับครับครับ
อย่าให้เหมือนกับคนโทอะไร
มีมีมีอะไรตัวอย่างเหรอครับ
ฮะ
เหมือนอะไรดีเอาเอาเอา
เดี๋ยว คนโทอะไรวะ พิระปัทยะนะ
สมานใช่ไหมฮะ
สมานสมาน
เรื่องไปยังไงพ่อ
เขาเขาบอกเขาไหว้ครูวันไหว้ครูใช่ไหม
ครับ
ลูกศิษย์ก็มามาก ไหว้ครูชั้นบนบ้านบ้านชั้นสอง
อ๋อ ครับ
ที่นั่นก็มีธูปเทียนมากเต็มกระถาง
โอ้
ไหว้เสร็จก็ลงมาข้างล่าง เสียงไฟไหม้บนข้างบนเพี้ยพระเพี้ยพระเพี้ยพระ ลูกศิษย์บอกอาจารย์ไฟไหม้ข้างบนมั้งบอกเฮ้ยไม่ใช่เทวดากลับ
โอ้
ว่าเดี๋ยวนี้ควันกลุ่มหน้าต่างโอ้ยพระพรหมมาแล้วโว้ยขึ้นไปดับไฟกัน
โอ
แล้วไม่มีอะไรไหม้แต่ในกระถาง
้ ไม่เฉพาะในกระถางนะ
แต่ว่าในกระถางข้างนอกไม่มีบอกก็บอกว่าที่บูชาน่ะกระดาษเยอะธงไม่ไหม้ครับ
อ๋อ
ไม่เพราะในกระถางนั่นเอง
ครับครับ อย่างนั้นที่คนแนะนำบอกว่า กระถางธูปนี่ถ้าจุดเอามีก้านเยอะๆเขาบอกจะเฮี้ยนจะศักดิ์สิทธิ์จะเกิดอะไร
นั่นนะเฮียนพระองค์ที่สี่จะมา
โอ้ <laughs> โอ้เฮี้ยนแบบนี้เองนะ
ใช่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 
ไม่น่าเรากุฏิพระครูประกาศกันนะยี่ห้าล่อไปแถบ พระองค์ที่สี่มาเพราะว่าก้านธูปมันเยอะไปหน่อย
การท่วมควรจะพยายามทิ้งไว้
โอ้ยอย่างนี้เราจะจุดทีก็ทิ้งทีหมดเรื่องหมดราวไปนะ
ใช่ใช่หมดเรื่องเราไป
ครับ หลวงพ่อ